พระมหาสุธรรม สุรตโน เปรียญธรรม 9 ประโยค ดร.ประธานอำนวยการสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย DIRI รองประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยภาคพื้นโอชิเนีย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรม ได้เข้าเยี่ยมคณะผู้บริหาร ศูนย์พุทธศาสตร์ออกซ์ฟอร์ด โดยมีศาสตราจารย์ริชาร์ด กอมบริดจ์ ผู้ก่อตั้งศูนย์พุทธศาสตร์ออกซ์ฟอร์ด และคณะถวายการต้อนรับ เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆ พร้อมทั้งสอบถามทางด้านวิชาการ และมอบสิ่งดีๆให้แก่กัน เพื่อสัมพันธภาพที่ดีให้ยืนยาว ทั้งนี้สถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย และศูนย์พุทธศาสตร์ออกซ์ฟอร์ด ได้ลงนามความร่วมมือทางวิชาการ MOU มาร่วม 10 ปี ซึ่งเริ่มต้นจากพระสุธรรมญาณวิเทศ อดีตประธานอำนวยการสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย ได้ทำไว้ โดยมุ่งเน้นความร่วมมือสนับสนุนการสอนภาษาบาลีแก่ผู้สนใจจากทั่วโลก รวมถึงการบรรยายวิชาการแก่บุคคลทั่วไป เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในด้านการศึกษาภาษาบาลี และพุทธศาสตร์แก่ชาวตะวันตก และผู้ที่สนใจทั่วโลก ซึ่งจะก่อให้เกิดคุณูปการอันยิ่งใหญ่